ชื่ออะไรนะแม่นะ ไม่รู้จะให้อะไรแม่
ทำไมอ่ะ
นอกจากแหวนมรกต ถ้าแม่ใส่ได้หนูให้เลย
อ่า
อันนี้เป็นแหวนฮวงจุ้ยด้วย
อ่า
เสื้อไหนของแม่
ทำไม
ก่อนจะเอาไป
เออ
พวกมึงดมก่อนสิ
เป็นจ๊ะแล้ว
จ๊ะนงผณีถอดแหวนมรกตเปย์ให้กับแฟนคลับแถมยังโดนสั่งห้ามใส่ของมีค่าขึ้นคอนเสิร์ตอีกด้วย ต้องบอกได้เลยว่าสวยและรวยมากของจริงค่ะ แถมยังเป็นสาวสายเปย์อีกต่างหากสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บอย่างจ๊ะนงผณีที่ล่าสุดค่ะ ได้ไปขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเหล่าบรรดาแฟนๆ มารอชมกันอย่างมากมาย แถมเจ้าตัวก็ได้เปย์แฟนคลับเป็นแหวนมรกตเลยทีเดียวโดยเป็นเหตุการณ์ที่จ๊ะนงผณีเจอแฟนคลับ คุณยายอายุ 72 ปี มาเที่ยว เจ้าตัวเลยลองใจ ถามคุณยายว่าถ้าเรียกชื่อถูกว่าตัวเองคือใครจะถอดแหวนมรกตให้เลย ซึ่งคุณยายก็ตอบชัดเจนเลยว่าเธอคือจ๊ะนงผณีดาสาวจ๊ะก็เป็นคนจริงซะด้วย ยอมถอดแหวนมรกตแท้ แหวนฮวงจุ้ยที่มีมูลค่ามากกว่า 20,000 บาท ให้ถ้าคุณยายใส่ได้ ซึ่งปรากฏว่าคุณยายสวมแหวนนิ้วก้อยได้สบายๆ คุณยายจึงได้แหวนวงนี้ไป นอกจากนี้ยังมีคลิปที่สาวจ๊ะนงผณีเจอแฟนคลับที่เคยเอาเพลงของเธอไปประกวดตอนป.3 กับเพลงสตอเบอร์แหลที่ชื่นชอบสาวจ๊ะมากๆ งานนี้เจ้าตัวก็จัดหนักจัดเต็มถึงขนาดถอดสปอร์ตบาร์ให้เป็นของขวัญแทนใจไปเลย งานนี้เล่นเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับแซวกันว่าสงสัยรอบหน้าจ๊ะนงผณีต้องเป็นหนักกว่านี้แล้ว จนล่าสุดทางด้านเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า ทุกวันนี้โดนสั่งห้ามใส่ของมีค่าขึ้นคอนเสิร์ตจบ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ชื่ออะไรนะแม่นะ
เฮ้ย เฮ้ย รู้จักชื่อจริงด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดา
ไม่รู้จะให้อะไรแม่
ทำไมอ่ะ
นอกจากแหวนมรกต
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย
พูดตรงเลยนะคะ
เล่นคอนเสิร์ตเสียทรัพย์สินตลอดนะมึงเนี่ย
แหวนมรกตอันนี้
เออ
ฉันเป็นคนดำในทะเลเอง
โอ้โห
แม่พูดก่อนนะ
มีตำนานด้วย
อ่ะถ้าแม่ใส่ได้หนูให้เลย
เออ
อันนี้เป็นแหวนฮวงจุ้ยด้วย แหวนฮวงจุ้ยด้วยถ้าแม่ใส่ได้หนูให้เลยไม่ว่าจะนิ้วอะไร1 2 3เอานิ้วโป้งก่อนพี่โจ อะไรนะ ถ้าเขาใส่ได้กูก็ต้องให้ดิ
โอ้โห ไอ้เหี้ยมีกักด้วย
1 2 3
เฮ้ย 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 ใส่ได้ เอ้า หมด จบเลย
ฟังนะคะ
จบเลย
แม่นี่มรกตแท้
เออ
ทำมาประมาณ8 ล้านกว่าบาท
โอ้โห ทำร้านไหนเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูชอบโดนหลอกด้วยสัตว์ จุกแม่เสื้อพอเอาอยู่
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้คอนเสิร์ตอะไรครับเนี่ย มึงถอดเสื้อในให้ลูกค้ากันอย่างนี้เลย
อ่ะทำไมอะคะถ้าผู้ชายคุณอาจจะได้กางเกงในก็ได้
เฮ้ย
แล้วบอกเลยนะคะว่าเสื้อในของแม่
ทำไม
ก่อนจะเอาไป พวกมึงดมก่อนสิ โอเคนะคะ
ไม่ต้องดมไม่ต้องดมมันเน่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ช่วยสลับและให้น้องใส่ให้ที
โอ้โห ใส่ดีๆระวังน้องตาย โอ้โห อุ้ย อุ้ย เป็นจ้าแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
ทำไมอ่ะ
ใส่ปุ๊บ เหมือนกูตอนเมาเลย
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็แซวทางด้านจ๊ะนงผณีกันเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่เนี่ยเจ้าตัวได้ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่ที่นึงแถมเจ้าตัวเนี่ยก็ยังได้พูดคุยกับเหล่าบรรดาแฟนคลับบนเวทีอีกด้วยซึ่งก็มีคุณยายวัยอายุ 72 ปีได้ขึ้นมาบนเวทีแถมสาวจ๊ะเนี่ยก็ยังได้แอบแซวทางด้านคุณยายว่ารู้จักชื่อเจ้าตัวหรือเปล่าถ้าทายถูกเนี่ยเจ้าตัวก็จะยอมถอดแหวนมรกตซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 20,000 บาทให้กับคุณยายไปเลยถ้าคุณยายใส่ได้งานนี้เนี่ยคุณยายก็ตอบได้เต็มปากเต็มคำกันเลยทีเดียวค่ะว่าเธอคือจ๊ะนงผณีนั่นเองค่ะตอบถูกแบบนี้แล้วทางด้านจ๊ะนงผณีเนี่ยก็เป็นคนจริงซะด้วยก็เลยยกแหวนมรกตให้กับคุณยายไปนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็แอบแซวว่าถ้างานหน้าเนี่ยต้องเป็นมูลค่าหรือว่าเป็นของที่เยอะกว่านี้นั่นเองค่ะก็ให้กำลังใจกันต่อไปค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ